สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาพูดถึงเหรียญอาร์มหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นสองหน้า ด้านหน้าหลวงพ่อแดง ด้านหลังหลวงพ่อเจริญ ออกที่วัดพลับพลาชัยกันนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จัดสร้างโดยหลวงพ่อเชื่อม วัดพลับพลาชัย อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นพระหลานชายของหลวงพ่อแดง ได้ขออนุญาตจัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นมา อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ การจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้บริจาคทรัพย์ สมทบทุนสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพลับพลาชัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ลักษณะเป็นเหรียญอาร์มหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดงครึ่งองค์ ส่วนด้านล่างมีข้อความภาษาไทยว่า พระครูญาณวิลาศแดง มีอักขระยันต์ ด้านหลังเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเจริญครึ่งองค์ ด้านล่างมีข้อความภาษาไทยว่า พระครูปัญญาโชติวัฒน์เจริญ และมีอักขระยันต์ การจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้มีด้วยกันสองแบบคือ หนึ่ง เหรียญรูปไข่ และ สอง เหรียญอาร์ม จำนวนการจัดสร้าง หนึ่ง เนื้อทองคำตามสั่งจอง สอง เนื้อเงินตามสั่งจอง สาม เนื้อทองแดง หลวงพ่อแดงลัดโต ท่านเกิดเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ท่านเกิดที่ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เมื่อท่านอายุ ยี่สิบสอง ปี ได้อุปสมบทที่วัดเขาบันไดอิฐ โดยมีพระอาจารย์เปียนเจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าลัดโต หลวงพ่อแดงท่านได้ศึกษาร่ำเรียนพระธรรมวินัย วิปัสสนากรรมฐาน และกิตยาคมต่างๆ จากพระอาจารย์เปียนจนแตกฉาน จากนั้นได้ขออนุญาตพระอาจารย์ไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม จังหวัดเพชรบุรี เพื่อศึกษาวิทยาการต่างๆเพิ่มเติม หลวงพ่อแดงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์สุดท้ายคือ พระครูญาณวิลาศ ท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี พรรษาที่ เจ็ดสิบสี่ โดยก่อนมรณภาพได้สั่งเสียกับพระปลัดบุญทรง ธรรมปาโล รองเจ้าอาวาสขณะนั้น ว่าเมื่อฉันหมดลมหายใจแล้วอย่าเผา ให้เก็บร่างฉันไว้ที่หอสวดมนต์ และให้เอาเหรียญที่ปลูกเสกรุ่นหนึ่งใส่ปากไว้ พร้อมเงินพดด้วงหนึ่งก้อน ส่วนนี้ฉันจะเอาไปได้ และให้เอาขมิ้นทาตัวฉันให้เหลืองเหมือนทองคำ สรีระของท่านจึงได้รับการบรรจุในโลง ณ หอสวดมนต์วัดเขาบันไดอิฐ จนถึงปัจจุบัน พระครูปัญญาโชติวัฒน์ หรือหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณ นามเดิมชื่อเจริญ นามสกุลอ้นแสง เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เดิมอยู่บ้านสามเรือน ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ท่านเป็นบุตรคนที่หก ซึ่งเป็นน้องชายร่วมสายเลือดกับหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ บุตรคนที่ห้า เมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ณ พัทธสีมาวัดทองนพคุณ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด มีพระอาจารย์เปลี่ยนวัดเขาบันไดอิฐ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูญาณวิสุทธิ์หรือพ่วง วัดแกนเหล็ก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์อำวัดทองนพคุณ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ โดยได้รับฉายาทางธรรมว่า ธรรมโชติ เมื่ออุปสมบทแล้วท่านได้หมั่นศึกษาวิชานวกรรมต่างๆ การแพทย์แผนโบราณ ตลอดจนพระธรรมวินัยก็ศึกษา และปฏิบัติอย่างมิได้ลดละ จนเป็นผู้มีประสบการณ์มาก เป็นที่รักใคร่ และได้รับความไว้วางใจจากหลวงพ่ออำ เจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ ให้เป็นผู้ดูแลศาสนกิจภายในวัด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก จึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ แทนพระอธิการอำซึ่งมรณภาพลง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ด้วยปฏิปทาและศิลาจาวัตรอันงดงาม จึงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูปัญญาโชติวัฒน์ จนถึงปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านจึงได้มรณภาพลง สิริอายุได้ เก้าสิบ ปี พรรษาที่ หกสิบหก ต่อมานะครับ มาดูการชี้ตำหนิเหรียญแท้นะครับ มาชมกันเลยครับ ข้างศีรษะด้านขวามีเส้นทะแยงลง ผ่านตัวมะมีเส้นน้ำตก จากริ้วจีวรเข้าสู่สังกติมีเส้นเกิน ที่ตัวพุชนขอบเหรียญมีเส้นพิมพ์แตก ที่ขอบหนังตาชั้นล่างมีเส้นพิมพ์แตก ในช่องหูฝามีเส้นพิมพ์แตกเฉียง บนพื้นเหรียญมีเส้นลายเป็นทางทาง ที่ยันบนศีรษะมีเส้นพิมพ์แตกผ่าน ใต้หูซ้ายมีเส้นพิมพ์แตกเฉียง มีเส้นพิมพ์แตกเฉียงที่ตัวโล บนหัวตัวพุมีเนื้อเกินเป็นจุด บนใบหูฝามีเนื้อเกินล้น ในช่องหูฝามีเนื้อเกิน จากตัวคอมายังตัวพระมีเส้นพิมพ์แตก เป็นยังไงบ้างครับ พอได้รับความรู้กันบ้างนะครับ การชี้ตำหนินี้นะครับ ไม่ได้บ่งบอกถึงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราต้องพิจารณาอย่างอื่นประกอบด้วย เช่นขอบตัดนะครับ เพราะสมัยนี้นะครับ สามารถทำเก๊ได้เหมือนตำหนิเหมือนได้ทุกอย่างนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมรับฟัง